ล่าสุด วิโรจน์หนุนมาตรการเยียวยา เสนอรัฐบาลออกพ.ร.ก.โอนงบ กู้เงินแก้วิกฤต เมื่อวันที่ 26 มีนาคม นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร โฆษกพรรคก้าวไกล กล่าวถึงปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ว่า ต้องยอมรับว่าหนึ่งในกลุ่มของผู้ที่ได้รับผลกระทบต่อการดำรงชีวิตมากที่สุดก็คือ กลุ่มแรงงานนอกระบบประกันสังคม ซึ่งประกอบไปด้วย แรงงานรับจ้างทั่วไป ลูกจ้างชั่วคราว พนักงานรายวัน พ่อค้าแม่ขาย และผู้ประกอบอาชีพอิสระ เพราะประชาชนเหล่านี้เมื่อไม่มีงาน ซึ่งเป็นผลกระทบจากการปิดห้างสรรพสินค้า สถานบันเทิง และสถานประกอบการบางแห่ง คนในกลุ่มนี้ก็จะขาดรายได้ในการเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของตนเอง และคนในครอบครัว ผสมลงกับรายจ่ายและดอกเบี้ยจากหนี้ครัวเรือนที่เดินหน้าเกิดขึ้นอยู่ทุกวัน การเยียวยาประชาชนในกลุ่มแรงงานนอกระบบจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ นายวิโรจน์กล่าวว่าพรรคก้าวไกลเห็นด้วยที่รัฐบาลออกมาตรการเราไม่ทิ้งกัน ในการเยียวยาแรงงานนอกระบบรายละ 5,000 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือน จำนวนทั้งสิ้น 3 ล้านคน ในวงเงิน 45,000 ล้านบาท โดยมาตรการดังกล่าวนี้ประชาชนที่เป็นแรงงานนอกระบบที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 สามารถเข้าไปลงทะเบียนรับเงินเยียวยาได้ที่เว็บไซต์ www.raomaithingan.com หรือธนาคารออมสิน กรุงไทย และธกส. โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ในวันที่ 28 มีนาคมนี้ โดยหลักฐานที่ต้องใช้คือบัตรประชาชน ข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลนายจ้างถ้ามี โดยจะใช้เวลาในการพิจารณาอนุมัติ 5 วัน หากได้รับการอนุมัติก็จะโอนเงินเข้าไปยังบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับบัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคารที่ได้แจ้งเอาไว้ในระบบลงทะเบียน พรรคก้าวไกลจึงขออนุญาตเสนอแนะเชิงสนับสนุนรัฐบาลเพิ่มเติมดังนี้ 1. รัฐบาลควรพิจารณาออกพระราชกำหนดโอนงบประมาณจากงบประมาณประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2563 โดยให้พิจารณาจากทุกๆรายการที่ไม่ใช่รายจ่ายประจำ เพื่อตัดงบประมาณจากโครงการเหล่านั้นออก โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการที่ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในสถานการณ์ปัจจุบันความมั่นคงที่มีความสำคัญสูงสุด ก็คือความมั่นคงในระบบสาธารณสุขในการดูแลรักษาชีวิตของประชาชน และความมั่นคงในการดำเนินชีวิตของประชาชน ให้สามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ให้ผ่านช่วงเวลาที่วิกฤตนี้ไปได้ 2. ต่อให้โอนงบประมาณมาได้ 80,000 ล้านบาท ก็คิดว่ายังไม่น่าจะเพียงพอต่อการรับมือกับสถานการณ์ เพราะว่าการแก้ไขสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด-19 นอกจากจะใช้ในภารกิจด้านการสาธารณสุข และการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบแล้ว รัฐบาลยังตั้งจัดสรรงบประมาณไว้ส่วนหนึ่งในการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังจากที่วิกฤตการณ์ได้ผ่านพ้นไปแล้วอีกด้วย พรรคก้าวไกลจึงขอเสนอแนะให้รัฐบาล พิจารณาออกพระราชกำหนดเงินกู้จำนวนทั้งสิ้น 200,000 ล้านบาท เพื่อให้รัฐบาลมีงบประมาณเพียงพอที่จะเตรียมความพร้อม ด้านการสาธารณสุขได้อย่างเต็มที่ และจะจัดสรรเงินเยียวยาให้กับประชาชนได้อย่างครอบคลุม เพื่อให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดจำนวน 14.5 ล้านคนได้รับความช่วยเหลือ อย่างถ้วนหน้าและเป็นธรรม และยังมีเงินเหลือไว้สำหรับการฟื้นฟูเรียกความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจในเวลาต่อมา 3. หลังจากที่รัฐบาลได้ออกพรก.เงินกู้ 200,000 ล้านบาท เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พรรคก้าวไกลขอเสนอให้รัฐบาลเสนอเปิดสมัยประชุมวิสามัญเพื่อให้รัฐสภาอนุมัติพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2563 เพื่อจัดสรรงบประมาณในการรับมือกับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด-19 อย่างมีประสิทธิภาพ เล็งเห็นผลที่จะเกิดขึ้นแก่ประชาชนเป็นสำคัญ โดยเฉพาะมาตรการในการเตรียมความพร้อมด้านการสาธารณสุข และการเยียวยาทางตรงกับประชาชนผู้ได้รับผลกระทบ สำหรับการเปิดสมัยประชุมวิสามัญพรรคก้าวไกล ยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับรัฐบาล เพื่อหารือในการจัดสรรผู้เข้าร่วมประชุมเพื่อให้มีองค์ประชุม เพียงพอที่จะดำเนินการประชุมได้ โดยที่ไม่หนาแน่นเกินไปจนมีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคในการระหว่างการประชุม เปิดวิสัยทัศน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล ลั่นประกายไฟแห่งความหวัง เพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมถูกปลุกขึ้นแล้วนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ได้กล่าวภายหลังได้รับการเลือกเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกล ช่วงหนึ่งว่าเป็นเวลากว่า 23 วันแล้วที่พรรคอนาคตใหม่ถูกทำให้หายไปจากการเมืองไทย และสส.ต้องไร้สังกัดพรรคการเมือง แต่วันนี้เราได้ย้ายเข้าสู่บ้านใหม่อย่างเป็นทางการกับพรรคก้าวไกล ตนต้องขอบคุณกำลังใจจากทุกคนที่เป็นเชื้อไฟให้เราเดินหน้าต่อไปได้อย่างไม่ย่อท้อนายพิธากล่าวว่าพรรคก้าวไกลคือบทที่2ของอดีตพรรคอนาคตใหม่ พรรคก้าวไกลคือพรรคที่สืบทอดเจตนารมณ์ อุดมการณ์ และจิตวิญญาณมาจากอดีตพรรคอนาคตใหม่ และยังเป็นความหวังให้กับคนที่สิ้นหวังในประเทศนี้ ยังขอเป็นปากเสียงให้กับคนตัวเล็กตัวน้อยในประเทศนี้ พาประเทศไทยกลับไปสู่ประชาธิปไตย เปลี่ยนผ่านสู่ระบอบประชาธิปไตยยุติระบอบรัฐประหาร สถาปนานิติรัฐที่ทุกคนเสมอหน้ากัน และเรายังยึดมั่นในนโยบายเดิม หัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวว่าประเทศไทยยังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญที่สุด เต็มไปด้วยวิกฤตรอบด้านที่แสดงให้เห็นแล้วว่ารัฐบาลปัจจุบันไม่สามารถนำพาประเทศไปต่อได้ และจะทำให้คนทั้งชาติลงเหว ตลอดเวลาที่ผ่านมา ชีวิตของประชาชนในประเทศไทยถูกกำหนดโดยอภิสิทธิชน กองทัพ ข้าราชการและกลุ่มทุนผูกขาด เสียงของประชาชนไม่เคยดังพอที่รัฐบาลจะได้ยิน หรือได้ยินก็ทำหูทวนลม สภาพการบริหารงานของประเทศไทยคือสภาพรัฐบาลที่ล้มเหลว ไม่ว่าจะวิกฤตโควิด-19 วิกฤตฝุ่นพิษ PM 2.5 วิกฤตทางเศรษฐกิจที่ตกต่ำที่สุดในประวัติการณ์ วิกฤตการเมืองที่เกิดจากรัฐธรรมนูญ คสช.ที่ใช้สว 250 คนเป็นเครื่องมือสืบทอดอำนาจ บริหารประเทศไร้ประสิทธิภาพและขาดเอกภาพ เกิดองค์กรอิสระที่เลือกปฏิบัติ และกระบวนการยุติธรรมสองมาตรฐาน วิกฤตเหล่านี้คือเหตุผลว่าทำไมเรายังต้องเดินตามนโยบายของอดีตพรรคอนาคตใหม่ นั่นคือการแก้ไขปัญหาโครงสร้าง เราจะยังเดินหน้าผลักดันร่างพรบยกเลิกประกาศคำสั่งของคสช.เราจะยังเดินหน้าผลักดันร่างพรบยกเลิกการเกณฑ์ทหารที่เป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปกองทัพให้ทันสมัย เราจะยังเดินหน้าผลักดันร่างพรบคุ้มครองแรงงานเพื่อระดับสิทธิและสวัสดิการให้กับแรงงาน เราจะยังเดินหน้าผลักดันร่างพรบสุราก้าวหน้าให้ในการปลดล็อกธุรกิจน้ำเมากว่าแสนล้านบาทจากนายทุนไม่กี่รายให้ไปตกกับผู้ประกอบการรายย่อยอย่างแท้จริง และร่างกฎหมายอื่นๆที่จะปลดล็อกสังคมไทยออกจากวิกฤต และสุดท้ายเราจะยังเดินหน้าผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ประชาชนที่เป็นเจ้าของประเทศมีอำนาจอย่างแท้จริง ให้สถาบันการเมืองจากการเลือกตั้งมีอำนาจเป็นปากเสียงให้กับประชาชน ยกเลิกสวแต่งตั้ง ยกเลิกยุทธศาสตร์ 20 ปีแก้ที่มาขององค์กรอิสระให้ยึดโยงกับประชาชน หัวหน้าพรรคก้าวหน้ากล่าวอีกว่าการเปลี่ยนแปลงในสภาผู้แทนราษฎรอาจจะช้าเกินไป และผู้มีอำนาจพยายามกัดกร่อนให้สภาอ่อนแอ จากสภาเสียงปริ่มน้ำกลายเป็นสภางูเห่า แต่ในความมืดมิดยังมีแสงสว่าง พวกเราเห็นการลุกขึ้นสู้ของเยาวชนในสถานศึกษามากกว่า 40 แห่ง นักเรียน นิสิต นักศึกษาต่างออกมารณรงค์เพื่อแสดงให้เห็นว่า พวกเขาต้องการประเทศไทยที่มีอนาคตมากกว่านี้ แม้ต้องเผชิญหน้าจากการขัดขวาง กดดันข่มขู่จากผู้ใหญ่ของบ้านเมืองนี้ พวกเรากำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุด ในประวัติศาสตร์การเมืองไทย พวกเราเห็นประกายไฟแห่งความหวังถูกปลุกขึ้น เป็นประกายไฟที่จุดให้สส.พรรคก้าวไกลก้าวต่อไป ยืนหยัดในรัฐสภาเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคม ทำให้ประเทศนี้ก้าวไปได้ไกลกว่านี้ พวกเราจะทำงานในสภาอย่างแข็งขัน คู่ขนานไปกับความเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชน เพื่อนำพวกเราออกจากวิกฤต และนำประเทศกลับสู่วิถีทางประชาธิปไตย ที่ประชาชนมีอำนาจสูงสุดอีกครั้ง ก้าวไกลเสนอเช็คลิสต์ 3 มาตรการทำทันทีแก้โควิด-19 เมื่อวันที่ 25 มีนาคม เพจเฟซบุ๊กพรรคก้าวไกลได้โพสต์คลิปนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล พร้อมข้อความหัวข้อ ข้อเสนอเช็คลิสต์ มาตรการที่รัฐต้องทำทันทีเพื่อแก้ไขวิกฤตโควิด-19 มีเนื้อหาดังนี้ วิกฤตโควิด-19 ล่าสุดแพร่ระบาดไปยังกว่า 190 เขตแดนทั่วโลกและมีผู้ติดเชื้อหลายแสนคน พร้อมกับเสียชีวิตอีกนับหมื่น โดยตัวเลขเหล่านี้ยังเพิ่มขึ้นในอัตราที่รวดเร็ว ยังไม่มีแนวโน้มชะลอตัวลงแต่อย่างใดในเร็ววันนี้ ในไทยเองก็เริ่มมีตัวเลขที่ทำให้เราเริ่มไม่สบายใจเช่นกัน และหลังจากตรวจสอบและคำนวณความเป็นไปได้ในทุกทางแล้ว พรรคก้าวไกลเชื่อว่ามาตรการในการปิดประเทศและจำกัดการพบปะผู้คนคงจะเป็นมาตรการที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้อีกต่อไป แต่แน่นอนว่าลำพังเพียงการปิดประเทศและจำกัดการพบปะของผู้คนนั้นไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นอย่างที่ควรจะเป็น ดังนั้น การมีมาตรการเช่นนี้ต้องทำอย่างชาญฉลาด และได้ผลดีมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ลดผลกระทบด้านลบให้มากที่สุดเช่นกัน เราจึงเสนอเป็นแพ็กเกจมาตรการโดยทำเป็นเช็คลิสต์ที่สำคัญๆแบ่งเป็น 3 ด้านใหญ่ๆ ที่ต้องทำทั้งก่อนและระหว่างการล็อกดาวน์ได้แก่ 1. มาตรการควบคุมโรค ปิดประเทศห้ามผู้ใดเดินทางเข้าออก ยกเว้นคนไทยเดินทางกลับประเทศที่ต้องมีการกักกันและคัดกรอง ในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดสูงให้ใช้มาตรการสตริกล็อกดาวน์ กักตัวในบ้านเข้มงวด ส่วนพื้นที่อื่นๆให้ปิดสถานที่เสี่ยง เหลือเพียงร้านค้าของชำ ร้านขายอาหารและร้านยา หยุดระบบขนส่งมวลชนทั่วประเทศยกเว้นการเดินทางส่งสินค้าจำเป็น อาหาร ยา และกรณีฉุกเฉินเท่านั้น 2. มาตรการด้านสาธารณสุข เร่งตรวจเชิงรุกมากขึ้น เพิ่มจำนวนการตรวจหาผู้ติดเชื้อให้ได้มากที่สุด เพิ่มเตียง เพิ่มอุปกรณ์ เตรียมโรงพยาบาลสนาม ระดมบุคลากรทางการแพทย์ และสาธารณสุขให้เพียงพอต่อสถานการณ์ที่อาจเลวร้ายที่สุด ซึ่งแน่นอนที่กล่าวมาข้างต้น ย่อมส่งผลกระทบมหาศาลต่อชีวิตความเป็นอยู่ และปากท้องของประชาชน ดังนั้น เราเสนอมาตรการทางกฎหมายและเศรษฐกิจที่ต้องทำควบคู่กันไป 3. มาตรการทางเศรษฐกิจ ล็อกดาวน์หนี้ ล็อกดาวน์ดอกเบี้ย ล็อกดาวน์ภาษี พยุงรายได้ และเสริมสภาพคล่อง มาตรการการดูแลและเยียวยาผลกระทบที่กระทรวงการคลังเพิ่มออกมาเป็นไปเพื่อการเยียวยาย้อนหลังจากการปิดสถานประกอบการต่างๆในช่วงที่ผ่านมาโดยจะได้รับเงินเยียวยาประมาณต้นเดือนเมษายน ซึ่งก็ถือว่าล่าช้าไปมากแล้ว แต่ถ้าเราจะล็อกดาวน์ที่จะกระทบคนในวงกว้างกว่านั้น การชดเชยแรงงานนอกระบบ 3 ล้านคนคงไม่เพียงพอ เพราะแรงงานนอกระบบทั้งประเทศนั้นมีถึง 9 ล้านคน ที่ไม่นับรวมเกษตรกร เราคงต้องเตรียมมาตรการชุดใหญ่ให้ครอบคลุมและทันต่อเหตุการณ์ รวมไปถึงการเตรียมการขนส่งอาหารและของใช้จำเป็น ซึ่งจะทำได้ก็ต่อเมื่อเรามีงบประมาณเพียงพอ แต่เนื่องจากงบกลางที่สำหรับใช้ในเหตุฉุกเฉินหรือภัยพิบัตินั้นก็เหลือน้อยเต็มที เพราะนำไปใช้แจกกระตุ้นเศรษฐกิจก่อนหน้าวิกฤตโควิดไปเกือบหมดแล้ว ดังนั้นเพื่อเป็นการแก้ไขเฉพาะหน้า พรรคก้าวไกล เสนอให้ออกพรบโอนงบ ย้ายงบลงทุน งบเมกะโปรเจกต์ของกระทรวงต่างๆ มาเพื่อรับมือและแก้ไขวิกฤตโควิด-19 และพรก.กู้เงินฉุกเฉินให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเสียก่อน และแม้ว่าปัจจุบันจะมีการประกาศใช้พรก.ฉุกเฉินไปแล้ว แต่การกระทำเช่นนี้ไม่ได้ชี้ชัดว่ารัฐบาลจะคุมการแพร่ระบาดของโรคและช่วยเหลือประชาชนได้สำเร็จ เพราะประเด็นปัญหาหลักไม่ใช่เรื่องของอำนาจตามกฎหมาย แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือการบริหารงานของรัฐบาลที่ไม่มีประสิทธิภาพ ขาดยุทธศาสตร์ที่ชัดเจน ไม่เปิดเผยข้อเท็จจริง และไม่มีการวางแผนรับมือที่ดีพอ สุดท้ายหวังว่ามาตรการที่เราเสนอจะถูกนำไปใช้ช่วยเหลือประชาชน และหวังว่าเราทุกคนจะร่วมมือกันฟันฝ่าผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วย